สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับการโอนเหรียญ Ethereum นะครับไปเทรดที่ Binance นะครับ โดยที่เราเสียค่าธรรมเนียมในการโอนถูกมากๆนะครับ โดยปกตินะครับเราจะ โอนเหรียญ Ethereum นะครับ เราก็จะเสียค่าโอนนะครับที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าตอนนี้ก็ Ethereum ก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับ ถ้าเราโอนด้วยเครือข่าย ERC 20 ค่าธรรมเนียมก็จะแพงนะครับ สำหรับใครนะครับที่สะดวกในการ ใช้แอป Satang pro นะครับ ก็สมัคร Satang pro แล้วก็สามารถใช้งาน ในฟังก์ชัน Multi เครือข่ายนะครับ โดย Satang pro นะครับก็จะมีหลาย ๆ เครือข่ายให้เราได้ใช้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับที่เราจะโอน โดยใช้เครือข่ายอื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ search คำว่า Ethereum นะครับ แล้วก็เข้าหน้า เตรียมการถอนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้มี Ethereum อยู่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะสมมุติแล้วกันนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็ ให้เอา เลขกระเป๋านะครับ ในการฝากมาใส่นะครับ แล้วก็เลือก เครือข่ายนะครับ select network นะครับ เป็นBinance Smart Chain นะครับ BEP 20 BSC นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ ก็ใส่จำนวน Ethereum ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.000061 ETH นะครับ ตรงนี้นะครับผมลองใส่ไปจำนวน 1 Ethereum นะครับ ก็ ถ้าสมมุติโอนด้วย 1 Ethereum เนี่ย มันจะตัดค่าธรรมเนียม 0.000061 Ethereum และเมื่อโอนแล้วนะครับ เราจะได้รับ 0.999939 Ethereum นะครับ ก็วิธีนี้นะครับก็จะเป็น วิธีการโอนโดยที่เราเสียค่าธรรมเนียมที่ถูกมากๆนะครับในการโอน เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น ERC 20 ดูนะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมในการโอน Ethereum นะครับ โดยใช้ ERC 20 นะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างแพงกว่านะครับ ก็ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 0.05 Ethereum นะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโอนด้วย ERC 20 นะครับ เราก็ จะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ โดยประมาณตอนนี้ก็ ถ้าเทียบกับราคา Ethereum 107,700 บาทนะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนด้วย ERC 20 อยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเรานะครับเปลี่ยนเป็น BSC นะครับ เราจะเสียค่าธรรมเนียมการโอนอยู่ที่ ประมาณ 6 บาทกว่าๆนะครับ 6.54 บาท เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถสมัครใช้ แอป Satang pro ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ สำหรับแอป Satang pro นะครับ ก็มีอีกหลายฟังก์ชันนะครับ ที่ทำให้เรานะครับสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โดยการโอน ไปกับค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราจะโอนไปเทรดที่บัญชี Exchange อื่นนะครับ ก็ถ้าเป็น partner ของ Binance นะครับ ก็จะฟรีค่าโอนนะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกอกถูกใจนะครับ การทำคลิปของผมก็สามารถกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับทางผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ